ตกหลุมรักอีกแล้วเหรอ
ค่ะ ก็ต้องได้อยู่แล้ว ฮะ
Come on.
จัดดอกไม้ลงกระถางแล้ว มาถึงขั้นตอนการแพ็คถุง ถุงที่ใช้คือถุงจีบใสขนาด 7 คูณ 11 รองก้นถุงด้านล่างด้วยกระดาษเบอร์ 7 หรือขนาด 7 เซน ทากาวร้อนแล้วแปะลงไป ใส่กระถางดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ที่เราทำเอาไว้ จัดทรงแล้วพับปากถุงลง เหลือพื้นที่ด้านบน ไว้ติดกระดาษหัวถุงขนมทรงกลมขนาด 9 คูณ 9 จะได้ขนาดพอดีกับถุงขนาด 7 คูณ 11 ตกแต่งเพิ่มเติม ปิดรอยแม็กด้วยสติกเกอร์ ได้แล้วค่ะ กระถางลวดกำมะหยี่ในแพ็กเกจน่ารัก นำมาเป็นของฝาก ของขวัญหรือขายเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ